เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย หายไปไหนหมดอะ
อะไรบีมโวยวายอะไร
ก็ข้าวผัดที่ฉันห่อมาดิ หายไปไหนอีกแล้วก็ไม่รู้
อะไรนะ นี่คนขโมยข้าวแกกินอีกแล้วเหรอเนี่ย
ตอนแรกฉันก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะ แต่นี่มันหลายครั้งแล้ว
เอาน่าก็แกทำอาหารเก่งนี่ คงจะมีคนอยากชิมอาหารฝีมือแกนั่นแหละ
ไม่รู้แหละ ยังไงครั้งนี้ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าใครเป็นคนทำ
เดี๋ยวดูเด็กคนนี้กินสิน่าเอ็นดูอ่ะ
เออพูดถึงเรื่องข้าวกับข้าวเมื่อเช้านี้อร่อยดีเนาะ
นั่นสิ รู้งี้กินบ่อยๆดีกว่า ทั้งอร่อยทั้งประหยัด
เดี๋ยวว่านะกินแบบนี้ทุกวันเราต้องเหลือเงินเก็บเยอะแน่เลยเนาะ
หยก เดี๋ยว พวกแกได้เอาข้าวกล่องของฉันไปกินหรือเปล่า ข้าวของฉันหายอีกแล้ว
ข้าวกล่องหาย หายไปไหนอะหาดีแล้วหรือยัง
มันไม่ได้หายทั้งกอง มันมีคนขโมยกินข้าวฉันต่างหาก
แล้วแกจะมาโวยวายใส่พวกฉันทำไม คิดว่าพวกฉันกินเหรอ อย่ามามองฉันด้วยสายตาแบบนั้นนะบีม ฉันไม่ได้กิน อย่ามาใส่ร้ายนะ
เธอนั่นแหละบีมวางข้าวกล่องไว้ดีหรือเปล่าถ้าเกิดหมาแมวมันกินไปแล้วมาโทษพวกฉันพวกฉันก็เสียหายนะ
ฉันก็อยากเชื่อแบบนั้นนะ แต่ท่าทางของพวกแกสองคนมันมีพิรุธ
ถ้าพวกเธอเอาไปก็บอกกันดีๆเถอะทำแบบนี้บีมเขาเดือดร้อนนะรู้ไหม
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ใช่พวกฉัน บอกไปพวกแกก็ไม่เชื่อ
ใช่แบบนี้ก็แล้วแต่พวกแกจะคิดเลยแล้วกัน
ไปกันเถอะเดียว เขาจะคิดยังไงก็ปล่อยเขาไป
อะไรเนี่ย เป็นเพื่อนกันแท้ๆทำกันได้ลงคอ
ไม่เป็นไรนะบีม เออแล้ววันนี้แกกินข้าวกับฉันก็ได้นะเดี๋ยวฉันแบ่งให้
อืม ขอบใจนะ ทีนี้ก็ได้รู้แล้วว่าใครแอบกิน มาขโมยของคนอื่นกินแบบนี้ มันต้องโดนเอาคืนบ้าง ว้า หยกกับเดี่ยวไม่อยู่เหรอ
อืม ใช่หยกเป็นอะไรก็ไม่รู้ โดนหามส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
ฮะ โรงพยาบาลเหรอ
อืม น่าจะเป็นหนักอยู่นะ เดี๋ยวเขาก็เลยต้องตามไปดูอาการด้วย
โอเคไหมโยก อ้าวบีม
ฉันอยากมาสารภาพอ่ะ ฉันเป็นคนใส่ยาถ่ายลงไปในอาหารเองแหละ
เธอทำแบบนั้นเหรอ
แต่ฉันไม่ขอโทษหรอกนะ ก็พวกแกเริ่มมากินข้าวของฉันทุกวันเองนี่
เธอหมายความว่าอะไรบีม พวกเราไม่เข้าใจ
ก็ที่หยกมันเข้าโรงพยาบาลจนต้องนอนซมแบบนี้มันเป็นเพราะฉันเอง
แกเข้าใจผิดแล้วบีม พวกฉันไม่มีใครกินข้าวของแก
ใช่ เมื่อตอนเที่ยง พวกเราออกไปกินก๋วยเตี๋ยวหน้าโรงงานมา
แล้ว ทำไมเธอถึง ท้อง หยกท้องเหรอ
ใช่ หมอบอกว่าตอนนี้ฉันท้องได้2 เดือนแล้ว
พวกฉันสองคนมีลูกแล้วนะบีม
ฉันดีใจด้วยนะ
อืม ขอบใจมาก
แล้วถ้าไม่ใช่พวกแก แล้วใครเป็นคนกิน
โอ๊ย ใครอยู่ข้างในเนี่ยไวๆหน่อย โอ๊ย ฉันจะไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ๊ยทำไมมันปวดขนาดนี้ โอ๊ย เร็วๆ
ว่าที่แท้ก็เป็นเธอเองเหรอที่แอบมากินข้าวของฉันทุกวัน
คือ
ใช่ไหม
แกพูดอะไรของแกเนี่ยบีม ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ไม่ต้องมาแถนะว่าที่แกปวดท้องหนักขนาดนี้เพราะว่าฉันใส่ยาถ่ายลงไปในข้าวเอง
ยาถ่ายเหรอ โอ๊ยกูว่าทำไมปวดตาขนาดนี้
แกยอมรับแล้วใช่ไหม
เออ
แกทำแบบนี้ทำไมฉันไม่เข้าใจเลย แกจะแกล้งฉันเหรอ
ฉันไม่ได้อยากแกล้งแกนะ ที่ฉันแอบกินข้าวแก เพราะฉันอยากประหยัดอะ แล้วอีกอย่างแกก็ทำกับข้าวอร่อยด้วย พอทำครั้งแรกแล้ว มันก็มีครั้งที่สองครั้งที่สามตามมา ฉันขอโทษจริงๆนะ
ทีหลังอยากกินก็บอกดีๆสิฉันจะได้ทำมาเผื่อ
ก็ ฉันคิดน้อยไปหน่อยอ่ะ ฉันกลัวว่าเธอขอแล้วแกจะไม่ให้ฉันกิน
เราเป็นเพื่อนกันนะว่าแกมีเรื่องอะไรฉันก็พร้อมช่วยเหลือแกเสมอนั่นแหละ ขอแค่แกบอกกันตรงๆก็พอ ความสัมพันธ์ที่ดีเกิดจากการแบ่งปันไม่ใช่การเอาเปรียบกันนะว่า
โอ๊ย เดี๋ยวฉันมาคุยด้วยต่อนะบีม ฉันไม่ไหวแล้ว ขอไปเข้าห้องน้ำก่อน
หนูน้อยอามีไม่ดื้อไม่สนภาคเพียรเขียนอ่าน หนูน้อยอามีมีอารมณ์ขันน่ารักน่าชัง หนูน้อยอามีมีแมวสีขาวขนปุยห้าตัว หนูน้อยอามีชอบไปดูวัวที่ฟาร์มคุณปู่ หนูน้อย